สบายดี สบายดี FC สุผู้สุคนพี่น้อง สุผู้สุคนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าว่าสิเอากาแฟสองถุงนี่ไปให้ครูบาอยู่วัด ยาคูอยู่วัด จากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสั่งให้เอาไปให้พี่น้อง คือเอื้อยลู <laughs> ขออนุญาตบัดคำ <laughs> ขออนุญาตเด้อ เว้าผิด คืออ้ายลูและเอื้อยน้ำทิพย์ เพิ่นที่ใจบุญใจกว้างใจเกินร้อยพี่น้อง เพิ่นมักทำบุญทำทาน เพิ่นใจเอื้อเกื้อเผื่อแผ่ว่าซั่นซะ เพิ่นทำบุญใจศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เอากาแฟนี่ไปให้ครูบาอยู่วัดกับเงิน 600,000 พี่น้อง เงิน 600,000 กีบ ผู้ข้าก็สิเอาไปเพิ่นอยู่วัดพู้นแหละ เพิ่นก็มีช่องยูทูบได้ อันเอื้อยน้ำทิพย์กับอ้ายลูแหละพี่น้อง ช่องเพิ่นก็ชื่อตำรวจชูวานันท์ USA ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นคนใจบุญใจกว้างได้พี่น้อง เพิ่นมักทำบุญทำทาน ไผอยากเป็นสะพานบุญกับเพิ่นก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนี่เด้อค่ะ ไปพบไปพ้อกับเพิ่น กับยาคูอยู่วัดเลยพี่น้อง อันถุงนี้บ่มีน้ำแข็งค่ะ มีแต่น้ำซื่อๆ เพิ่นอยากมื้อใดก็ให้เพิ่นเอาน้ำ เพิ่นซื้อน้ำแข็งมาใส่เอาเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นออกมาเอานำผู้ข้านี่ก็ได้ แต่ว่าถุงนี้มีน้ำ มีเรียบร้อยแล้ว พร้อมเรียบร้อยไปแล้วก็กินเลยค่ะ โอเค ไปพบไปพ้อกันอยู่วัดเลยค่ะ กำลังสิไปพี่น้อง หาครูบาอยู่วัด กาแฟสองถุงค่ะ เอื้อยน้ำทิพย์ อ้ายลูเอ้ย สิไปให้ครูบาอยู่วัดเด้อ กับเงิน 600,000 ค่ะ ไปพบไปพ้อกันอยู่วัดเลยค่ะ กำลังสิลงวัดพี่น้อง อันนี้คือหมู่บ้านนาตาลีนะคะ จับเองกล้องกับพี่น้องเอ้ย สิเอาผัวมาจับกล้องให้กันเพิ่น มันก็น่ะมันสอง บ่ได้ดอก จะได้เอาลูกเอาผัวอะไรมาจับกล้องให้นี่ ยาก ยากนำมือกล้อง หาผัวให้ได้พี่น้อง จะมาจับกล้องให้ อันนี้คือทางไปวัด ฮอดวัดแล้วเด้ เว้าแล้วฮอดแล้ว ฮอดวัดแล้วค่ะ นั่นคือน้ำโขง ฮอดวัดแล้ว ผู้ดีย่าเพิ่นอยู่พอดีเลย กวาดเฮือนอยู่ กวาดห้องอยู่
ชื่อเพิ่นจั่งใดเกาะ
เพิ่นมารับเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ นี่มารับเลยเด้อ ชื่อจั่งใดเกาะ ผู้
ชื่อแม่ออก แม่ออก แม่ออกน้ำทิพย์
แม่ออกน้ำทิพย์เนาะ
กับพ่อออกลู
เออ พ่อออกน้ำทิพย์กับพ่อออกลู เอ้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่ว่ามาเป็นเจ้าศรัทธา หรือว่ากาแฟสองถุงนี่เนาะ ขอบคุณ โดย ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณอย่างสูง เอา ค้าขายขอให้ร่ำให้รวย เอา ให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้อยู่ดีมีแฮง
เออ มีเงินพร้อมได๋ มีเงินพร้อม
เอา มีเงินพร้อมบ่
มีเงินพร้อม ลืม เกือบถือเมือคือเก่า นับเบิ่ง เอา
เป็นปัจจัยเท่าไหร่เนี่ย
600,000
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
<laughs>
อันนี้เด้ เพิ่นให้ใช้จ่าย
ให้ใช้ ให้ย่าใช้เอง
บ่ เออ เอา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่ถวายเป็นเงินกะ 600,000 เนาะ แม่ออกน้ำทิพย์กับพ่อออกยังพวกลูกบ่
พ่อออกลูก มันถืกแสงตะเว็น โทษเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ว่าจะเป็นมูลศรัทธา หรือว่ากาแฟสองถุงสองห่อเนาะ ที่บ่ปะบ่ถิ่ม ที่บ่ลืม ที่บริจาคทุกเวลามีโอกาสเนาะ ซั่นซะ
โดย
ย่าก็บ่มีหยังหลายดอก เว้าหยังก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก
เว้าบ่เป็น เพิ่นก็
ถ้าบ่ฮู้ก็โทรบอก ว่าสิโทรบอก
กลับมา มาปุบปับปุ๊บ เพิ่นบ่ได้บอกล่วงหน้าเด้
เอา
ก็บ่ได้แชทบอกเพิ่น
เอา ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ค้าขาย
ให้ซื้อได้ขายหมาน ปรารถนาสิ่งใดได้
สุขภาพเข้มแข็ง อันใดก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ครอบครัว
เออ เว้าไป เว้าไป
อีกส่วนหนึ่งเนาะ ย่าก็อยากฝากให้มีความช่วยเหลือ อยากว่าสร้างสาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามเนี่ย อันใดก็ยังบ่ทันสมบูรณ์ หนึ่งมาก็ยังหอกอง ก็ยังหลายอันหลายแนวเนาะ ย่าก็อยากมี
เออ หอกองกับอันหยัง
อยากขอนำอ้ายนำเอื้อยว่าซั่นซะ สินับถือเป็นอ้ายเป็นเอื้อยซะ ที่ว่า
แม่น ผู้ใจบุญใจศรัทธา
ผู้ที่ใจจิตใจกว้างเนาะ
ผู้ใจเกินร้อยซั่นซะ <laughs> ผู้ใจเกินร้อย
กว้างแล้ว
เออ โดย
แล้ว ย่าก็บ่มีหยังดอก อยู่นี่ก็หลายพาหลายปีแล้วก็อันใดก็อยากได้อยากงามอยู่วัดวาอารามนี่ก็ได้ อยากให้อ้ายเอื้อยนี่ก็มาช่วยเหลือแหน่ คันว่ามีโอกาสก็ได้
โดย เงินน่ะก็สิไปซื้อยุกซื้อยากินเนาะ ซื้อเป็นหยัง เพิ่นถามว่าเป็นหยัง เพิ่นถามนะ
เป็นผีนะ
เป็นผีเซาแล้วบ่
ไข้ๆ แน่แล้ว
ไข้แน่แล้วเนาะ
ใส่น้ำเกลือเบิดสามถุงแล้ว
ใช้น้ำเกลือย่าคือบ่อ้วน
จักยังบ่อ้วนเทื่อ กิน
พระแม่ออมคือว่าอ้วนหาว่าเบ่งขึ้นเบ่งขึ้น
คนกรรมพันธุ์สิเอ้ย
อ๋อ
เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็บ่มีหยังหลายเด้อเอ้ย ขอบบุญขอบคุณอย่างสูง ที่เป็นปัจจุปัจจัยก็ 600,000 เนาะ มาฮอดมาถึงมือย่าแล้วที่มาให้มา
600,000 ฮอดถึงเรียบร้อยแล้วเด้อ เอื้อยน้ำทิพย์กับอ้ายลู
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอื้อยน้ำทิพย์ อ้ายคุณ
อ้ายลู
อ้ายลูเนาะ
อ้ายลู
เอา ขอให้อ้ายเอื้อยแต่ละผู้แต่ละคนสิมีสุขภาพเข้มแข็ง
ผู้ใจบุญใจศรัทธาเนาะ
ซื้อเลขก็ให้รวย ซื้อหวยก็ให้ถืกเด้อ ค้าขายให้ค้ำคูณ เอา อยู่ดี
ให้เงินเดือนไหลมาเทมา
มีสุขมีชัยอยู่
สิได้ไขมาน
กินเย็นซะ เอา
โดย
เอา สาธุเด้อ เอา
จ้า
นี่แหละ ย่าบ่มีหยังเว้า
มีแนวเว้าเนาะ
พ่อบ้านเพิ่นก็สู้เวียกสู้งาน
สบายดีพ่อบ้าน
สบายดี
นี่แหละพ่อบ้าน เอื้อยน้ำทิพย์ อ้ายลู เพิ่นเป็นพ่อบ้าน เพิ่นมาควบคุมแถวนี้แหละ ผู้ที่เพิ่นก็ได้กินกาแฟกับยาคูเลย
ขอบใจเด้อ นี่กาแฟนี่ แซ่บแซ่บ ยังบ่ได้
กาแฟโบราณ
เพิ่นเฮ็ดนาหากะแล้ว
เฮ็ดนากะแล้ว
โอ้ย หน้าดำหมดเลย หากะแล้วนะ
เมื่อวานเพิ่นก็ไปหลิ้นนำอยู่ พ่อบ้าน มื้อซืนบ่เพิ่นไปหลิ้นนำ เอาบ่น้ำแข็งสิซื้อมาให้ เอาเลยเนาะ
เอามาโลดนะ
เอาน้ำแข็งให้เพิ่นอีกก่อนเด้อ แป๊บเดียว ซื้อน้ำแข็งไปให้ย่าใส่กาแฟ บ่คู่กัน วัดพี่น้อง ทรงเก่า กินลมชมวิวยามแลงเนาะพี่น้อง อยู่วัด มื้อนี้กะมีโอกาสดี ผู้ใหญ่ใจดีใช้ให้นาตาลีเอากาแฟมาให้ยาคูครูบานี่แหละพี่น้อง ห้องน้ำนี่ก็เป็นศรัทธาเวียงจันทน์พี่น้อง มาสร้างแต่โดนแล้ว ศรัทธายาท่านเหลื่อม อันนี้นะ เพิ่นมาสร้าง คือว่าเปิดไฟไว้ห้องนะ คือสิแจ้ง ศาลาโรงธรรมบักใหญ่เลย ใจบุญใจศรัทธาเด้อพี่น้อง ไผอยากเป็นสะพานบุญ ไผอยากเป็นใจศรัทธา ก็ยินดีต้อนรับ โอ้ย ทางเทิงเพิ่นมาแต่แนน ทางลุ่มมาเหยียบกองขี้ควาย มาส่งกาแฟให้ยาคู ก็เลย ฮังนก ก็เลยมาเลาะฮังนก เห็นบ่พี่น้อง นี่เด้ รังนก ฮังนกน้อย เอ้า ขออนุญาตบัดคำ สร้างมาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย ยังของยังคานำเงินนำคำนี่แหละ กว้างได้เดิ่นวัดเพิ่นพี่น้อง สิมีแสงตะเว็นส่องจักหน่อยเด้อ กล้องผู้ข้าก็ได้ ต้นนี้คืองามแท้พี่น้อง มาเบิ่งต้นนี้ ต้นเปื่อยคืองามแท้ค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง คืองามแท้ เออ ตะเว็นตกเฉียงเหนือบ่อันนี้นะ ต้นนี้คืองามแท้ ถ้าอยู่ในกล้องคือบ่งาม ผู้ข้าเบิ่งคืองาม พี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้คืองามค่ะ โอ้ย คาแสงแดดบุดปานใดเด้อ งามคู่ต้นพี่น้อง อันนี้วิวรอบๆ รอบๆ วัดพี่น้อง งามค่ะ ผู้ศาลาโรงธรรมหลังบักใหญ่ยังบ่แล้วเลย บักกว้างๆ บักใหญ่ๆ พี่น้อง มาเด้อ พอได้เป็นจากศรัทธานาวา อยากเป็นสะพานบุญ ยินดีต้อนรับค่ะ โทรศัพท์นางก็บ่ค่อยดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน เพราะว่าครึ่งหนึ่งขาว ครึ่งหนึ่งดำค่ะ เพราะมันหลุดมือ โอ้โห ฝั่ง อันนี้จะเป็นฝั่งไทยค่ะ เป็นฝั่งไทยนะคะ สิมีแม่น้ำ แม่น้ำโขง บ้านนาตาลีเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้ำโขง อ๋อ แนมไปทางพู้น เห็นรถบรรทุกหยังน้อพู้น รถบรรทุกหยังเนาะค่ะ ตรงนั้นเขาสิเอิ้นว่าเวินยางพี่น้อง ตรงต้นไม้เพเวตรงนั้นนะ เอิ้นว่าเวินยาง โอ้ย จะคือรถน้ำแข็ง รถน้ำแข็งหรือรถ 10 ล้อ ผู้กำลังแก่หยังออกมาละผู้ ผู้ไปแล้วผู้ ขาวๆ น้อยๆ นะพี่น้อง เพิ่นหยุดจอดเลย จักรถจัก จะคือรถโรงพยาบาล แนมไปว่าซั่น โอเคพี่น้อง บ่ต้องเว้าดอก เฮาบ่ฮู้ จะใดก็ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง วัดบ้านนาตาลีนี่ก็ได้เด้อ ไผอยากเป็นศรัทธาหน้าบ้านก็ยินดีต้อนรับค่ะ วัดแคมท่า แคมโขง แคมน้ำพี่น้อง โอ้ย เย็นแท้ เย็นทว่า เย็นว่า มันสูง โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้อง สุผู้สุคนทางลาว ทางไทย และต่างประเทศพี่น้อง จะใดก็ฝากเบิ่งฝากชมนาตาลีนี่เด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวถิ่ม อย่าฟ้าวปะ อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหน่ายนางเด้อพี่น้อง เบิ่งให้จบคลิปแหน่เด้อ ถึงว่าบ่เป็นตาเบิ่งกะอุตส่าห์เบิ่งให้นางนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ข้าก็เว้ายุบหน้ายุบหลัง คือคนเว้าบ่เป็นนี่แหละพี่น้อง เพราะลิ้นใหญ่กว่าปาก เว้าก็กัดไปกัดมาอยู่ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ